คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง Romantic. After all this time, I still have a crush on you. Sometimes you make me feel like a teenager all over again. แม้เวลาจะผ่านไปนะคะแต่เขายังมีความรู้สึกเหมือนได้ in love หรือตกหลุมรักนะคะกับคุณเนาะเขารู้สึกว่าตอนที่อยู่กับคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกเหมือน 14 อีกครั้ง สดใสอีกครั้ง กลับไปอ่อนเยาว์เยาว์วัย เหมือนแบบเด็กวัยรุ่นที่กำลังแบบจีบๆกัน I know I made a huge mistake. ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดมากกับเธอ บางเคสงอนกันปะ แรนดอมเนาะ อาจจะไม่ได้งอนทุกคู่เนาะ เขารู้นะว่าเขาทำผิดนะคะ หรือถ้ายังดีๆกันอยู่ไม่ได้งอนก็คือ เวลาที่มีประเด็นนะ ไม่ใช่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องนะ ก็รู้นั่นแหละ ว่าทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก I'm just doing what I have to do right now. แต่ว่าตอนนี้เขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาต้องทำก่อน ไม่รู้เรื่องอะไร ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ ที่เขาต้องไปจัดการ อยากให้คุณเข้าใจเขาได้ไหม ถ้าพยายามเข้าใจมาเยอะแล้ว ไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่องก็ได้นะ ถ้ามันเหนื่อยกับการที่ต้องเข้าใจใครขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นเคสความสัมพันธ์ที่มันอาจจะสะดุด ไม่น่ารัก พยายามเข้าใจเขาตลอด แต่เขาไม่พยายามเข้าใจความรู้สึกคุณเลย หรือสิ่งที่คุณต้องการเลย ก็ไม่ไหวนะ I will fight for you. ไฟกี่โมง ไฟแบบไหน เขาบอกว่าเขาจะสู้เพื่อคุณนะคะหรือเขาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเขารู้ว่าคุณน่ะยังคงรักเขาอยู่ หรือคุณรักเขาขนาดเนี้ย เขาก็พร้อมที่จะทำเพื่อคุณ หรือแต่ก่อนไม่ได้ทำให้ แต่เขารู้แล้วว่า ถ้าเขาจะได้คุณกลับมาอีกครั้ง เขาต้องพยายามทำมากกว่านี้นะคะ อันนี้เคสที่หันหลังเนาะ ถ้าเคสที่อยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์ แค่คุณเชื่อมั่นในตัวเขา และพร้อมที่จะอยู่ข้างกายเขาเนี่ย เขาจะพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคุณ หรือต่อสู้ไปพร้อมๆกับคุณนะคะไม่รู้กรณีไหน หรือต่อให้เหนื่อยมาจากการอาจจะ สู้รบปรบมือในที่ทำงาน แต่เขาก็รู้ว่า เขามีคุณอยู่ข้างกาย และก็มีคุณเป็นหนึ่งในเป้าหมายของชีวิต ทำให้เขามีแรงใจมากขึ้นด้วยก็เป็นได้ You have a great heart คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆ เขารู้อยู่แก่ใจแล้วมันบางทีมันก็ทำให้ใจของเขาอะแทบจะละลายเหมือนกันนะคะเอาจริงๆบางเคสบางกรณีเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าไม่เคยมีใครใจดีกับเขาเหมือนคุณมาก่อน หรือไม่เคยมีใครให้ใจกับเขา มากเท่ากับที่เขาได้รับจากคุณด้วยนะ Wanna gently treat you with my love all night long อยากที่จะอยู่กับคุณทั้งคืน ปฏิบัติกับคุณด้วยความรักทั้งคืน ใช้เวลาร่วมกันกับคุณทั้งคืน นอนฟังเสียงกรน ทั้งคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อารมณ์แบบอยากจะเข้านอนพร้อมเธอ แล้วก็ตื่นมาพร้อมเธออะไรเงี้ย Vibrations music sense dreams I feel it all เหมือนช่วงเนี้ยมันเหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่ดึง ใจดึงความรู้สึกให้เขาอะกลับมาคิดถึงคุณหนักมาก อาจจะเป็นเพลงที่แบบ ที่มีบทเพลงร่วมกัน หรือ ต่อให้ไม่ใช่เป็นบทเพลงที่มีร่วมกันแต่แบบอุ๊ยเพลงนี้แบบ ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงเธอจังเลยนะคะ หรืออาจจะกลิ่นนะคะ เช่นกลิ่นน้ำหอม อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีการที่เก็บเอาคุณไปฝันถึงนะคะด้วย It's too hard to keep pretending มันยากเหมือนกันนะ ที่ต้องแสร้งทำเหมือนไม่สน ไม่แคร์ ไม่แยแส ไม่ใส่ใจเธอ บางคนก็แบบรักษามาก รักษาฟอร์มทำแบบ ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไร ฉัน ไม่ได้รู้สึกอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ย แต่เขารู้สึกว่า มัน pretend มันเสแสร้งไม่ไหวแล้ว หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น อาจจะแบบชอบพูดแบบอะไรปากไม่ตรงกับใจอะไรเงี้ย ก็ได้ เก๊กๆคุณครู <laughs> You affect my life significantly แต่คุณก็ยังมีผลต่อใจเขามา และเขาก็มีความรู้สึกเสน่หาคุณมาก แล้วช่วงนี้รู้สึกว่า ทำไมดูน่ารักน่าเอ็นดูจังเนี่ย ไปทำอะไรมาเนี่ย อยากใกล้จัง แอบอยากหอมแก้มเลยนะ <laughs> Is there still a chance for us? บางคนตึง งอน ไม่คุย เลิกหรือเปล่า ยังจะมีโอกาสสำหรับเราสองไหมนะคะ หรือไม่งั้นอาจจะไม่ได้มีประเด็น แต่ว่าแบบแค่คิดว่าวันใดที่เรื่องของเรามันสะดุดเนี่ย เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสที่สอง second chance จากคุณ I want a new beginning with you เขาบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าห่างเหินกันไป เลิกรากันไป หยุดคุยตึงเมินกัน หรือถ้าแบบโอเค ตอนนี้ดีกันอยู่ แต่แบบอนาคตวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้อยากจะไปเริ่มใหม่กับคนอื่นนะ ก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณหรือต้องมาดีกับคุณให้ได้ นะคะ เพราะขี้เกียจไปเริ่มกับคนใหม่ อ่ะ แล้วยังไงต่อ I feel so lost without you เขารู้สึกเหมือนชีวิตเป๋ๆ สูญเสียเสียศูนย์ ในวันที่ไร้คุณนะคะ บางคนห่างเหินไร้ซึ่งกันและกันไปละ ก็อาจจะแบบเป๋ๆ สูญเสียสิ่งที่สำคัญ งงๆ ลังเล จะทำยังไงดี จะเข้ามาหาไงดี นู่นนี่นั่น แต่ถ้าไม่ได้มีประเด็น แค่คิดว่าจะไม่มีคุณเนี่ย ใจบดีแล้วนะ เพราะว่าเหมือนชีวิตมันจะต้องเป๋หรือแบบสูญเสียคนที่สำคัญมากๆ เช่นคุณไปนะฮะ Ice Queen please soften your heart to me อย่าเป็นราชินีน้ำแข็งกับฉันเลย ได้โปรดอ่อนโยนกับฉัน อย่าเย็นชากับฉันเลย ช่วงนี้ใครแบบลุกแบบดูแบบมันๆ รดเชิดเชิดเหมือนไม่แยแสเขาป่ะเนี่ย เขาบอกอ่อนโยนนิดนึง อ่อนโยนนิดนึงได้ป่ะ <laughs> อยากจะเข้ามาหานะ แต่ไม่กล้าขอความแบบละมุนนิดนึงได้ไหมอะ อ่อนโยนกับฉันหน่อย หรือไม่งั้นอยากจะเข้ามาอยู่ใกล้คุณหรือสัมผัสความอบอุ่นอ่อนโยนของคุณเนาะ คือคุณคงไม่ตึงขนาดนี้หรอกค่ะ ถ้าเขาคือถ้าเขาแบบ ถ้าเขาไม่น่ารัก ไม่ใช่สิ คุณคงไม่ตึงขนาดนี้ ถ้าแต่ก่อนเขาน่ารักกับคุณมากกว่านี้ ไม่ใช่แบบเมิน เพิกเฉย คุณเลยตึงใส่เขาใช่ไหมล่ะ นะคะ เพราะว่าเคยอ่อนโยนมาเยอะแล้วไง ถ้าไม่ได้มีประเด็น แค่คิดว่าเวลาเราไม่เข้าใจกันเนี่ย แล้วคุณตึงใส่เนี่ย ใจบดีแล้วนะ กลัวใจ I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. เขาบอกช่วงนี้แบบโอ๊ยหลายเรื่องมันรุมล้อมเต็มไปหมดเครียดปัญหาต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะอย่าฝ่าวอย่าฝ่าวอย่าเพิ่งเข้ามาขอจัดการชีวิตตัวเองก่อนปล่อยเขาอยู่ตามลำพังก่อนปล่อยไปโลดค่ะ ให้เขาอยู่ทำอะไรก็ทำไปค่ะคุณไปใช้ชีวิตเนาะหรืออีกนัยหนึ่ง ไม่ได้มีประเด็นนะคะเวลาที่เขามีเรื่องเครียดอะเขาอาจจะแบบว่าขอสเปซให้ฉันขอพื้นที่ให้ฉันเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะกลัวว่าเขาจะไปใส่อารมณ์กับคุณอะไรเงี้ยหรือขอจัดการตัวเองจัดการปัญหาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะแบบหลายเรื่องมันไม่ไหวประมาณเนี้ยเนาะ You are never far from my mind แต่คุณก็ไม่เคยไกลจากใจจากความรู้สึกเขาเลยนะ นะคะบางคนอาจจะไกลตาในตอนนี้แต่ยังคงใกล้ใจเสมอ Don't lie to me เอ้าอีหยังเนาะอย่ามาโกหกฉันนะ คุณอาจจะไม่ได้โกหกอะไรเขาค่ะแต่แบบจริงๆมันมีด้านที่เขาเองก็ขี้ระแวงเหมือนกัน นะคะ หรือ เขาไม่ชอบการโกหกอาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าเขาชอบคนที่ตรงไปตรงมานะคะไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไม่ต้องมาโกหกกันคือไม่ได้หมายถึงว่าคุณมีอะไรโกหกขนาดตอนนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเขาไม่ชอบการถูกโกหกเนาะหรือเขาอาจจะเป็นคนขี้ระแวงนะคะ Our hearts, minds and souls are always connected. Wherever we both are, no one knows, just only us who know. เขาบอกว่าอารมณ์แบบ ใจของเราสองจิตวิญญาณของเราสองคนเนี่ยมันเชื่อมถึงกันเสมอถึงแม้เราสองจะไกลกันไม่มีใครรู้มีแต่เราที่รู้อารมณ์แบบ อะไรนะตัวไกลใจไกลอารมณ์ที่แบบ ความคิดถึงที่มันอบอวลข้างในมันทำให้เรารู้สึกถึงการมีกันและกันอะไรประมาณนี้ค่ะ และ I'm sorry ฉันขอโทษขอโทษอะไรขอโทษทำไมบางคนงอนไม่เข้าใจโกรธตึงเลิกคุย whatever เขาอยากจะขอโทษนะคะอยากจะมาง้อเขามาขอโอกาสจากคุณไม่รู้คุณจะอภัยกับเขาไหมหรือสองไม่ได้มีประเด็นแต่ว่า ถ้าในวันที่มีประเด็นกันเนี่ยค่ะเขาก็รู้ว่าเขาอะทำอะไรผิดพลาดไปนะคะเขาต้องขอโทษคุณจริงๆอะมันจะมีคนบางคนในเนี่ยค่ะอาจจะปากแข็งเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเอ่ยปากขอโทษง่ายๆแต่เมื่อไหร่ที่เขา รู้ตัวว่าผิดนะคะเขาก็จะยอมลดไอ้อาการปากแข็งเนี่ยมาเอ่ยปากขอโทษและขอโอกาสจากคุณ นะคะก็คือแรนดอมเนาะไม่รู้เป็นพลังงานของใคร สุ่มนะคะหากอยากได้เป็นพลังงานของตัวเองเรื่องราวของตัวเองก็ทักเข้ามาได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ